สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
เพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองครับถ้าในช่วงเวลานี้ผมคิดว่าน่าจะแก้ไขได้ครับต่อไปก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของในช่วงนั้นๆครับก็ถ้าช่วยให้บ้านเมืองสงบสุขได้ก็น่าจะมีครับ
จริงๆ ถ้าดูความขัดแย้งในตอนนี้เนี่ยนะ มันก็ควรจะมีเอาคนกลางๆเนี่ยมาทำ มันน่าจะทำให้ บ้านเมืองมันสงบได้ คือขอให้คนที่จะเข้ามาเนี่ยขอให้มีความเป็นกลางจริง ๆ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย คือถ้ามันไม่มีทางออกนะครับ มันก็ต้องหาวิธีผมต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกฎหมายในบ้านเรามันถูกสร้างโดยคนนะครับคนซึ่งมันเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในสภา แต่ว่าถ้าเมื่อมันมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นขนาดนี้เนี่ย มันจะต้องหาแนวทางในทางออก นักวิชาการจริง ๆ ก็มีความเห็นแตกเป็นสองฝ่ายนะครับ ว่าไอ้คนที่ยืนอยู่ข้างรัฐธรรมนูญ ก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้ แต่ว่าคนที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้เขาก็บอกว่า ถ้ามันใช้รัฐธรรมนูญก็ต้องถ้ายุบสภาก็ต้องกลับไปเลือกตั้งกันใหม่
ถ้าเราถึงทางตันจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่ามาตรา 7 ก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งนะครับที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อได้ให้ประเทศของเรานั้นเดินไปข้างหน้าได้ เราต้องคำนึงถึงนะครับว่าอีก 2 ปีนะครับเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกันแล้ว แต่เหตุการณ์บ้านเมืองน่ะยังไม่เป็นปกติเนี่ยมันก็จะทำให้เราอาจจะเป็นขบวนสุดท้าย แล้วเราก็พลาดโอกาสที่ดีๆไปหลายๆโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะต้องตระหนักคิดนะครับว่าใครที่ทำให้ถูกต้องนะครับตามกฎหมายก็จะต้องเข้าสู่การปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่างพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับในวันที่ 5 ธันวาคม 2556 ก็ให้ทุกคนยึดในเรื่องของหน้าที่ที่ตนเองนั้นน่ะมีภาระอยู่นะครับ นั่นก็แสดงว่าทุกคนก็ต้องมา ตรวจสอบดูที่ตัวเราเองว่าเราปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ครับชนทุกปัญหากับสามารถนะครับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2556 นะครับช่วงเวลาที่หลายต่อหลายคนด้านหนึ่งก็ต้อง ใช้เวลาในการตรวจสอบเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองนับจากนี้ไปก็คงจะเริ่มที่จะมีสภาพที่กลับมาร้อนแรงอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการพักรบกันไปชั่วคราวนะครับในช่วงมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับด้านหนึ่งพรุ่งนี้ทางรัฐบาลเป็นเจ้าภาพในการจัดงานสโมสรสันนิบาตนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าอีกด้านหนึ่งฟังจากคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศวันนี้นะครับก็บอกว่า7และ8เนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวอาจจะถึงขั้นไปบุกยึดสถานที่ราชการเพิ่มเติมหรือไม่นะครับและที่สำคัญก็คือวันที่9ธันวานะครับก็จะมีการนัดรวมพลครั้งใหญ่เพื่อที่จะเผด็จศึกรัฐบาลนะครับเราก็เลยถามท่านผู้ชมนะครับโมเดลของคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งมีความชัดเจนมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะคือ1ยุบสภาก็ไม่เอา2ลาออกก็ไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่คุณสุเทพต้องการก็คือให้คืนอำนาจที่มีตามรัฐธรรมนูญนะครับให้ อำนาจที่มีตามระบอบประชาธิปไตยคืนให้กับประชาชนนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่สภาประชาชนและก็มีการพูดถึงนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 7 นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราฟังจากในส่วนของอาจารย์โคทมอาริยานะครับซึ่งเป็นนักสันติวิธีนะครับก็มีมุมมองมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันทำไม่ได้เพราะมันไม่มีช่องทางนะครับสภาประชาชนนั้นตั้งขึ้นมาได้แต่ว่าไม่มีอำนาจนะครับตามบทนิติบัญญัตินะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์โคทมบอกว่ามันระบุไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนตั้งขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำอาจจะได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติได้พูดง่ายๆก็คือไม่สามารถที่จะไปผลักดันเรื่องกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะครับเหมือนกับที่ฝ่ายนิติบัญญัติเขาทำกันอันนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ในมุมของทางอาจารย์โคทมแล้วก็ในมุมของทางซีกรัฐบาลอาจจะมองอย่างหนึ่งแต่ว่าในซีกของทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ดีนะครับหรือแม้แต่ในซีกของนักวิชาการโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ที่มีอาจารย์บรรเจิดสิงคเนตินะครับซึ่งเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านั้นอาจจะมองอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันดูก็แล้วกันนะครับว่าในมุมของ ฝ่ายที่เขาเห็นว่าน่าจะเป็นไปได้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆหลังจากนั้นเราก็จะเปิดสายท่านผู้ชมนะครับร่วมกันแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเราพยายามติดต่อทีมกฎหมายของทางซีกรัฐบาลอยู่นะครับยังติดต่อไม่ได้แต่ว่าผมจะไปสรุปแล้วกันนะครับจากสิ่งที่อาจารย์บรรเจิดสิงคเนตินะครับสรุปออกมานะครับเพื่อให้เห็นภาพทั้งสองด้านเห็นเหตุผลทั้งสองด้านนะครับว่ามันทำได้ทำไม่ได้อย่างไรแล้วท่านก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้อาจารย์บรรเจิดสิงคเนติเนี่ยครับคณบดีคณะนิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าซึ่งเป็นกลุ่มนักวิชาการในกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มสยามประชาภิวัฒน์เนี่ยนะครับก็บอกว่าก่อนที่จะดูว่า จะนำไปสู่นายกมาตรา 7 ได้หรือไม่ต้องไปดูตั้งแต่ที่มาคือในซีกของรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไปผลักดันเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะครับไป แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับประเด็นที่มาของสว จนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่ามันเป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับแล้วยังไปประกาศไม่รับรองนะครับไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ3ประเด็นหลักๆนี้นะครับอาจารย์บรรเจิดบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ ผิดมาตรา 216 วรรค 5 นะครับ 216 วรรค 5 บัญญัติว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลและองค์กรอื่นๆของรัฐด้วยนี่ฮะอาจารย์บรรเจิดบอกว่า3เหตุการณ์นี้มันรวมกันเสร็จสรรพแล้วนำมาสู่ที่มาก็คือเป็นการกระทำที่ผิดมาตรา 216 นะครับเพราะฉะนั้นพอผิดมาตรา 216 อาจารย์บรรเจิดบอกว่าขณะนี้ประชาชนอยู่ในขั้นตอนที่กำลังใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 69 และ 70 เพื่อต่อต้านรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมายและทางการเมืองนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดอาจารย์บรรเจิดก็บอกว่าพอมันเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับก็จะถ้านำไปสู่เรื่องที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องอยู่ในขณะนี้ก็คือจะบี้ให้รัฐบาลนะครับไม่ต้องปฏิบัติราชการแทนถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีนี้ ยุบสภาแล้วก็ลาออกนะครับก็ถือเป็นสิ่งที่มันจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองพอเกิดสุญญากาศทางการเมืองเนี่ยอาจารย์บรรเจิดบอกว่านี่แหละก็คือสิ่งที่จะนำไปสู่นะครับเรื่องที่เป็นโมเดลของทาง ที่ ในส่วนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณระบุเอาไว้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันต่อตอนนี้เราไปฟังความเห็นของมือกฎหมายคนสำคัญอีกคนหนึ่งของทางซีกรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยปัจจุบันท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่ด้วยนะครับอาจารย์พีรพันธ์ พานุสุขนะครับอาจารย์พีรพันธ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคำพูดสายใครครับ
ครับอาจารย์พีรพันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เรื่องโมเดลที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยพูดออกมาไม่ว่าจะเป็นสภาประชาชนหรือนายกมาตรา 7เนี่ยดูจะเป็นประเด็นร้อนที่หลายต่อหลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ด้านหนึ่งก็บอกว่ามันทำไม่ได้เพราะมันไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแต่ว่าอีกหน้าหนึ่งฝ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมก็ตาม
ก็ รัฐธรรมนูญ
หรือแม้แต่ ในส่วนของนักวิชาการกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์อาจารย์อย่างเช่นอาจารย์บรรเจิดสิงคเนติเนี่ยบอกว่าถ้ามันเกิดสุญญากาศทางการเมืองบี้ไปจนกระทั่งเกิดสุญญากาศทางการเมืองมันก็ทำได้ในมุมของอาจารย์พีรพันธ์ซึ่งเป็นนักวิชาการอาจารย์คิดว่ามันทำได้ทำไม่ได้อาจารย์
ครับ ครับ ถ้ารัฐธรรมนูญ 50 ยังอยู่คุณประจักษ์มันทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ ทำไม่ได้เหรออาจารย์
ครับ
ครับ
นอกจากจะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทิ้ง ครับ
มีทางเดียวก็คือต้องฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ฝ่ายที่เขาเรียกร้องเนี่ย
ครับ
คือเขากำลังเรียกร้องสิ่งที่เกินกว่าที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้
ครับ
เช่น มาตรา 7ผมก็จะว่าพี่น้องประชาชนคงได้อ่าน พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ได้มีพระดำรัสกับคณะผู้พิพากษาเมื่อปี 49 ตรงไปตรงมาครับ
ครับ
เป็นอย่างนั้น นั้นการที่จะบอกว่ามันจะเกิดสุญญากาศมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง สมมติว่านายกรัฐมนตรีลาออก
ครับ
ถูกไหมครับสภาก็ยังอยู่
อืม
นะครับสภาเขาก็ถ้านายกลาออกเขาก็สรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่
ครับ ครับ
บทบัญญัติก็มีไว้อย่างนี้ และที่ท่านจะบอกมาบอกว่าพอนายกลาออกปุ๊บไม่ต้องรักษาการนะไอ้พูดไปเรื่อยเปื่อย
มันทำไม่ได้ใช่ไหมในทางปฏิบัติใช่ไหมอาจารย์เพราะนายกลาออกหรือนายกลาออกปั๊บเนี่ยสสก็ยังอยู่ใช่ไหม
สภาเขาก็สรรหานายกใหม่
ครับ
ครับ
ก็จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อ
ถูก
เลือกสสมาเป็นนายกรัฐมนตรีตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้
ใช่แล้วรัฐธรรมนูญก็บอกว่า นายกต้องเป็น
ครับนายกต้องมาจากสส
แล้ว ใช่ครับ
ครับ
คือเวลาท่านพูดถึงเมื่อปี16น่ะ
อาจารย์นี่เดียว ครับ
ผมก็บอกกลุ่มสยามอะไรๆนี่นะ
ครับ
ผมก็พอจะรู้มีใครอยู่บ้างแล้วนะ
ครับ
ท่านก็ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เนี่ยก็นั่นมันเมื่อ40 ปีที่แล้วมานะ มันต่างกับตอนนี้
ครับ มันต่างกันไหมอาจารย์ตอน 14 ตุลา 16 ตอนนั้นก็คือใช้ธรรมนูญการปกครอง
ครับ ธรรมนูญการปกครอง
2515 อยู่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญปี 50 ครับ
ถูกใช่ครับ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ครับ
นะครับมันก็ต่างกัน
เพราะฉะนั้นครั้งนั้นมันมีช่องทางที่เป็นจริงแล้วก็นำไปสู่การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ครับ ใช่
ครับแต่ว่าครั้งนี้
ครับ
มันไม่ใช่บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเดียวกัน
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
ครับ
ปีรัฐธรรมนูญปี50ยังอยู่ เห็นไหมยังอยู่ผมก็บอกว่าถ้าท่านอยากจะทำเนี่ยนะสิ่งที่ท่านกำลังทำเนี่ยคือท่านกำลังเรียกร้องว่า
ครับ
ให้เลิกใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
อ้าวเห็นไหมล่ะครับ ก็ทั้งที่บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีหลายเรื่องที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยพวกผมขอแก้ท่านก็ไม่ให้แก้
ครับ
วันนี้กลุ่มนี้กลับมาเรียกร้องว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญปี50มันยังไงกันแน่เลย
ครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมอาจารย์อาจารย์กลุ่มของสยามประชาภิวัฒน์ที่เป็นนักวิชาการอย่างเช่นอาจารย์บรรเจิดสิงคเนติเนี่ยก็พยายามที่จะออกมาอธิบายเหมือนกันอาจารย์บอกว่าถ้านับ3เหตุการณ์นะก็คือ1ที่รัฐบาลไปผลักดันพรบนิรโทษกรรมแล้วก็2ไปแก้รัฐธรรมนูญที่มาของสวแล้วก็3ยังออกมาประกาศไม่รับคำวินิจฉัยของศาลอีกซึ่งมันเป็นการกระทำที่ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา216
ครับ ครับ
วรรค 5แล้วอาจารย์บรรเจิดบอกว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะ ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 69 กับ 70 เพื่อ
ครับ
ต่อต้านรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมทั้งทางกฎหมายและทางการเมืองจากนั้นก็บอกว่า
ครับ ครับ
ถ้าทาง กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเรียกร้องกับรัฐบาลก็คือไม่ต้องรักษาปฏิบัติหน้าที่แทนกรณีของนายกรัฐมนตรีถ้ามีการยุบสภา
ครับ
มันก็จะนำไปสู่สุญญากาศทางการเมืองแล้วก็จะนำไปสู่เรื่องมาตรา
ครับ ครับ
3 และมาตรา 7 อย่างนี้ฟังได้ไหมอาจารย์ครับในมุมของนักกฎหมายเนี่ยฮะ
ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เหรอฮะ เหรอฮะ
คือสิ่งผมจึงบอกว่าเอาละเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของสภานะครับ
อืม
ขณะนี้กฎหมายเนี่ย มันก็ถูกถอนออกไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
ฉบับที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปนะครับ
ครับ
สวเขาไม่เอาด้วย
อืม
มันก็จะอยู่ตรงนั้น
ครับ
กระบวนการต่อของมันก็ยังมีอยู่รัฐบาลก็ยังอยู่
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วเรื่องอะไรอีกเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเห็นไหมครับ
ครับ อืมอืม
คณะผู้สส300 กว่าคนที่เขาเข้าชื่อกันนะเขาก็พูดไปชัดเจนว่า
ครับ
เห็นว่าศาลไม่มีอำนาจ
อืม
ที่จะมาตรวจสอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่เขาไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลก็คือประเด็นนี้
อ่า
เอาละเห็นไหม
คือไม่ยอมรับเฉพาะประเด็นที่มาวินิจฉัยไปรับวินิจฉัยเรื่องคำร้อง
ก็เป็นข้อ ถูก
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวเท่านั้นไม่ใช่รวมทั้งไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญในทุกเรื่อง
ใช่ ไม่ได้ที่ผ่านมามันไม่มีปัญหาถูกไหมไม่มีปัญหา
อ่า ครับ อืม ครับแต่ว่าเวลาเขาปราศัยบนเวทีเวลาเขาใช้ชี้แจงเป็นเหตุผลก็บอกว่าทางรัฐบาลไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญนะอาจารย์
เพราะฉะนั้น ก็นี่แหละเห็นไหมมันก็พูดเอาเฉพาะเอาจะได้ไง
อืม ครับ
ผมต้องบอกพี่น้องประชาชนพี่น้องครับฟังให้ดีนะ
อ่า ครับคือไม่ได้พูดทั้งหมดพูดเอาเฉพาะบางส่วนใช่ไหมอาจารย์
ฟังให้ดีนะว่าปัญหามันคืออะไร เอาบางส่วนออกมาพูด
ครับครับ
เอาบางส่วนออกมาพูดมีหลายคดีนะที่พวกผมก็ไม่เห็นด้วย
อ่า ครับ
นะครับไม่เห็นด้วย
อืมครับ
แต่เราไม่เห็นด้วยเราก็ให้แสดงความเห็นไป
อ่า
จริงๆเวลานี้กระบวนการของมันก็มีกระบวนการในระบบของมันอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นยังไงกันต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ถ้าเป็นไปตามนี้นะถ้าอาจารย์ก็เป็นนักกฎหมายแล้วก็ในส่วนของเพื่อไทยในส่วนของรัฐบาลหลายต่อหลายคนอย่างเช่นคุณสามารถแก้วมีชัยวันนี้ก็ออกมายืนยันเหมือนกับที่อาจารย์พูดเนี่ย
ครับ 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 ใช่ ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้ว
ครับ
ไม่ใช่เวทีเสียเรื่องการที่จะไปพูดคุยต่อรองระหว่างซีกของคุณสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมกับนายกรัฐมนตรีผ่านการประสานของผู้นำเหล่าทัพ
ครับ ครับ ครับ